titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ การมีละครฮิตไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ที่ยากไปกว่านั้นก็คือ การสามารถมีละครระเบิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และมีการถ่ายทอดละครในระดับสูงเสมอๆ มีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้มากเกินไปสำหรับละครที่จะระเบิด อย่างไรก็ตาม เซียวจ้านสามารถประสบความสำเร็จที่ละครทุกเรื่องที่ออกอากาศไปแล้ว ล้วนมีประสิทธิภาพสูง ละครทุกเรื่องของเขาสามารถระเบิดได้ และความแข็งแกร่งของละครของเขานั้น เหนือความคาดหมาย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างมาก บางคนบอกว่าเซียวจ้านมีบุคลิกร่างกายที่ระเบิดได้ อันที่จริง ในโลกนี้มีสิ่งลึกลับอยู่เสมอ เพราะเซียวจ้านมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เขาได้รับความรักจากผู้คน เขามีเสน่ห์ มีความจริงใจ มีพลังบวกสูง และไม่ลืมความตั้งใจเดิมของเขา นอกเหนือจากรูปลักษณ์ภายนอกที่เหนือกว่าตามธรรมชาติของเขา และความสามารถในการแสดงแล้ว เซียวจ้านยังเป็นบุคคลที่หาได้ยากมากในวงการบันเทิง และมีจิตใจบริสุทธิ์ มีนักแสดงมากมายที่มีทักษะการแสดง และการอุทิศตนที่ดี แต่เป็นการยากที่จะเป็นความจริง และบริสุทธิ์ มีดวงตาที่สะอาดสดใส มีความจริงใจฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณ และมีความรู้สึกที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง แน่นอนว่าทักษะการแสดงของเซียวจ้านไม่อาจเรียกได้ว่า ดีที่สุดในวงการบันเทิง แต่การแสดงของเขานั้นมีเสน่ห์ น่ารักและน่าประทับใจมากจริงๆค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้หลายๆคน ที่ไม่เคยไล่ตามดารามาทั้งชีวิต ได้ตกหลุมรักเขาอย่างหมดใจเพียงคนเดียวเท่านั้น หลายครั้งที่เซียวจ้านเข้าร่วมการถ่ายทอดสด และพิธีกรมักจะพูดกับเขา ด้วยความรักและความเอ็นดูเสมอ ในการถ่ายทอดสดของลีหนิง พิธีกรยังได้พูดว่าเซียวจ้านมีชีวิตชีวาและน่ารักมากจริงๆ และยังเรียกเซียวจ้านว่าเด็กน้อยอีกด้วย นอกจากนี้ Tencent Video ยังได้โพสต์ภาพการถ่ายทอดสดของเซียวจ้านกับลีหนิง พร้อมข้อความว่าเมื่อเห็นเด็กๆออกกำลังกาย ห่านจะผอมและกลายเป็นหงส์อยู่ตรงหัวมุม และในพื้นที่แสดงความคิดเห็นของชาวเน็ตทั้งหมด ต่างพากันเยาะเย้ยห่าน หรือ Tencent ว่าถ้าคุณผอมมันจะไม่อร่อย ให้สื่ออิงมาเป็นหงส์ แล้วห่านก็อ้วนต่อไปเพื่อป้องกันการถูกตี และยังบอกอีกว่าห่านรีบปล่อยอีกูเหยาออกมา ไม่อย่างนั้นจะมีคนอยากตีคุณมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเข้าสู่เดือนกันยายน ดูเหมือนว่าได้เข้าสู่ช่วงเวลาของการระเบิด ของการรับรองของเซียวจ้านอีกครั้ง การประกาศอย่างเป็นทางการของครีมกันแดดอาเนซ่า และกระดาษชำระของซินเสียงอิน เพิ่งเสร็จสิ้นลง และแบรนด์ดิโอ น้ำผลไม้อัดลม แอล สามเปอร์เซ็นต์ ที่มีข่าวลือมาอย่างยาวนาน ดูเหมือนว่ากำลังจะมาเร็วๆนี้ โดยทั่วไปแล้ว ก่อนที่ศิลปินจะรับรองผลิตภัณฑ์ ทางแบรนด์จะจำหน่ายวัสดุทุกประเภท ที่ถูกเตรียมไว้ล่วงหน้าไปยังร้านค้าต่างๆทางออฟไลน์ ดังนั้น แม้ว่าไม่มีกิจกรรมประชาสัมพันธ์ทางออนไลน์บนอินเทอร์เน็ต แต่โปรโมชั่นออฟไลน์ของร้านค้าต่างๆ ก็มักเริ่มต้นขึ้น และการรับรองล่าสุดของเซียวจ้าน ของแบรนด์ดิโอ ก็เข้าสู่ช่วงโปรโมทของสื่อส่งเสริมการขายของทางร้านค้าออฟไลน์อีกด้วย ชาวเน็ตจำนวนมากได้รับสื่อส่งเสริมการขายทางไปรษณีย์ของเซียวจ้านแบบออฟไลน์แล้ว และพวกเขาก็ได้โพสต์ทางออนไลน์บนอินเทอร์เน็ต ดังนั้นกลุ่มแฟนๆหลายคนที่ยังไม่ได้รับเอกสาร พวกเขาต่างตั้งตารอการประกาศอย่างเป็นทางการของเซียวจ้าน ในขณะเดียวกัน ริโอก็ได้ถูกเผยแพร่ภาพนี้มาเป็นเวลานานแล้ว และข่าวนี้ก็ถูกเผยแพร่มาตั้งแต่ต้นปี แต่แฟนๆหลายคนก็ไม่ได้ให้ความสนใจ เพราะเซียวจ้านมีการรับรองมากมาย และไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ตอนนี้มีข่าวว่าการรับรองของเซียวจ้านก็กำลังจะประกาศอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกัน และเมื่อพิจารณาจากความยาวของผมของเซียวจ้านในสื่อส่งเสริมการขายแบบออฟไลน์ และรูปร่างของเซียวจ้านก็ดูเหมือนจะถูกถ่ายทำมาเป็นเวลานานแล้ว อย่างน้อยก็ประมาณครึ่งปี สิ่งนี้ทำให้ผู้คนสัมผัสได้ถึงคุณค่าทางการค้าของเซียวจ้าน มีคนเคยบอกว่าเซียวจ้านมีการรับรองมากเกินไป และพวกเขากำลังรอคิวอยู่ ตอนนี้แฟนๆได้เห็นการรับรองนี้แล้ว และพวกเขาจะรอจนกว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการ แม้ว่าจะยังไม่มีข่าวทางออนไลน์บนอินเทอร์เน็ต แต่เนื่องจากสื่อส่งเสริมการขายทางออฟไลน์ของร้านค้าได้ออกมาแล้ว หลายคนจึงมั่นใจว่าวันที่ประกาศอย่างเป็นทางการก็อยู่ไม่ไกล หากไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการของแบรนด์อื่นมาคั่น แบรนด์ริโอจะเป็นแบรนด์การรับรองที่ สิบสอง ของปี สองพันยี่สิบสอง และเป็นแบรนด์ที่ สามสิบสี่ ของเซียวจ้าน จากการรับรองที่มีเพียง ห้า แบรนด์ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของเขาในปี สองพันยี่สิบ ไปจนถึงการประกาศอย่างเป็นทางการของการรับรองครั้งที่ สามสิบสี่ ที่กำลังจะมาถึง ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าข้อมูลทางการค้าของเซียวจ้านได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก การขอให้เซียวจ้านรับรองแบรนด์ คือการรับประกันการขายแบรนด์ ว่ากันว่ามีมากมายหลายธุรกิจที่เข้าคิวให้เซียวจ้านร่วมมือกับพวกเขา การปรับปรุงมูลค่าทางการค้าของเซียวจ้านนั้น ไม่สามารถแยกออกจากกำลังซื้อที่แข็งแกร่งของแฟนๆของเขา ไม่ว่าแบรนด์ไหนที่เซียวจ้านรับรอง แฟนๆก็จะซื้อสินค้าได้อย่างล้นหลาม กระดาษชำระและครีมกันแดดที่ประกาศไปล่าสุด ก็เป็นเช่นเดียวกัน หรือแม้แต่แบรนด์หรูหราระดับไฮเอนด์อย่างกุชชี่ ทอส และราฟลอเรน ก็เป็นเช่นนี้ พลังของแฟนๆยังทำให้ศิลปินหลายๆคน เริ่มอิจฉา หลังจากที่ได้เห็นเซียวจ้านมีมูลค่าทางการค้าที่แข็งแกร่งเช่นนี้ เพราะแฟนๆของเขามั่นใจสำหรับการเลือกของเซียวจ้าน และให้การสนับสนุนเซียวจ้านเสมอมา ดังนั้นยอดขายผลิตภัณฑ์การรับรองของเซียวจ้าน จึงเพิ่มขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า จากความร่วมมือของเซียวจ้าน และแบรนด์ซินเซียงอิน ทำให้เกิดการพูดคุยกันอย่างดุเดือด ด้วยเพราะเซียวจ้านเป็นไอดอลคุณภาพสูง ที่ร้อนแรงมากในวงการบันเทิง และซินเซียงอินก็เป็นผู้นำด้านกระดาษทิชชู่อีกด้วยค่ะ ซึ่งก็ได้ทำให้ความร่วมมือกันในครั้งนี้ของพวกเขา ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม และสินค้าถูกขายหมดเกลี้ยงในหนึ่งนาที ต้องบอกว่าน่ากลัวมากๆค่ะ แม้ว่าเราจะรู้ว่าความสามารถในการขายของเซียวจ้านนั้น ถูกล่ำลือมานานแล้วว่า เขาเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง แต่ทุกๆครั้งที่มีการรายงานผลการขายของเขา เราก็อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้น และมีความสุขในความสำเร็จของเขา มีรายงานว่าหลังจากที่เซียวจ้านได้ร่วมมือกับซินเซียงอิน ก็ทำให้เกิดการตอบรับเชิงบวกจากกลุ่มบล็อกเกอร์ที่นำสินค้าของซินเซียงอินเข้ามาเพื่อถ่ายทอดสด รวมถึงเจียนายลิง ซึ่งเป็นการถ่ายทอดสดทางออนไลน์อีกด้วย การเปิดตัวกิจกรรมถ่ายทอดสดได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากผู้บริโภค เนื่องจากเซียวจ้านได้ทำให้มีการเข้าชมจำนวนมาก มาสู่มินิซีรีส์ Inspired by Heart ของแบรนด์ และภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีของการขายของเจียนนาลิง ก็ถูกขายหมดเกลี้ยงอีกด้วย อิทธิพลของการส่งมอบสินค้าของเจียนนาลิงนั้นดีมาก และการมีส่วนร่วมทางการค้าของโฆษกแบรนด์ เซียวจ้านก็สูงมากเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าแฟนๆทุกคนสนับสนุนแบรนด์การรับรองของเซียวจ้าน ด้วยใจจริง ผ่านช่องทางและวิธีต่างๆมากมาย และพวกเขาล้วนมีเป้าหมายเดียวกัน นี่เป็นทัศนคติปกติของแฟนๆ อันที่จริงการเลือกเซียวจ้านทำให้แบรนด์ได้รับผลตอบแทนมากมาย ตัวเลือกของเซียวจ้านนั้นน่าเชื่อถือ ไม่เคยทำให้ผู้บริโภคต้องผิดหวัง และได้รับการยกย่องอย่างล้นหลาม การรับรองของเซียวจ้านก็แพร่หลายไปในหลายๆอุตสาหกรรม และหลายอุตสาหกรรมก็มีความจำเป็นในชีวิตของเรา หลังจากการรับรองของเขากับแบรนด์ซินเซียงอิน ก็มีรายงานว่ายอดขายเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ เท่า ได้รับคำสั่งซื้อมากกว่า หกแสน รายการ ในวันเดียวของวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปริมาณการขายของร้านเรือธงอย่างเป็นทางการของเถาเป่า เพียงอย่างเดียวเกือบ สามแสนห้าหมื่น รายการ และมีปริมาณการขายเกือบ ยี่สิบห้า ล้านหยวน หรือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปดเก้า ล้านบาท ไม่รวมการขายบนแพลตฟอร์มอื่น เช่น โตอิน ทีมอลซูเปอร์มาร์เก็ต และจิงตง ดอทคอม ยอดขาย top one ในหลายรายการ และยอดขายของกระดาษชำระเปียก ได้เพิ่มขึ้นทั้งสี่แห่ง ทีมอลซูเปอร์มาร์เก็ต ยังได้จัดเตรียมกระดาษไว้เพียงพอแล้ว และตัวอักษรสีแดงตัวใหญ่ก็ปรากฏขึ้น เพื่อประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับการขายกระดาษทิชชู่ มีทั้งกิจกรรมพิเศษ และรายล้อมด้วยรูปภาพหนุ่มหล่อ โฆษกแบรนด์เซียวจ้าน หลายคนบอกว่าฟินมาก ที่ได้ร่วมงานกับเซียวจ้านเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ชาวเน็ตบางคนบอกว่า ชาวเน็ตยังบอกอีกว่า มีเลขคี่เพิ่มขึ้น สามสิบ เท่า ปริมาณการขายเพิ่มขึ้น สามสิบเก้า เท่า และยอดขายวันเดียวคิดเป็นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งเดือน กุญแจสำคัญคือโฆษกคุณภาพสูง ที่สร้างความเติบโตบนแพลตฟอร์มโซเชียล และขยายฐานลูกค้าซึ่งประเมินค่าไม่ได้ ไม่ใช่วันสำคัญสำคัญสำหรับเทศกาลการขายของอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ หรือเทศกาลฤดูร้อน แต่เป็นเพียงเพราะว่าได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการของเซียวจ้าน ในฐานะโฆษกของแบรนด์ ซึ่งก็ได้ทำให้ยอดขายของแบรนด์บรรลุความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเหนื่อยมาก แต่ก็มีความสุข เพราะกระดาษทิชชู่ไม่ได้มีราคาแพงมาก ดังนั้นยอดขาย ยี่สิบห้า ล้านหยวน หรือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปดเก้า ล้านบาทนี้ ถือได้ว่ามากมายมหาศาล นอกจากจะมีการประชาสัมพันธ์รายวันแล้ว ซินเสียงอินยังได้จัดแสดงโดรนอีกด้วย และเครื่องบินโดรนมากกว่า หนึ่งพัน ลำ ได้ขึ้นบินที่ชิงต่าวโอลิมปิก เซลลิงเซ็นเตอร์ ทำให้เกิดรูปภาพที่สวยงามมากๆอีกด้วยค่ะ บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ และก็ได้ทำให้แฟนๆของเขามีความสุขอย่างมากอีกด้วย และในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน เว็บไซต์ข้อมูลที่เชื่อถือได้ของสถาบันสถิติ ไอ เมน Data ร่วมกับ China Advertising Association และ Blogworld ได้เผยแพร่รายงานข้อมูลเกี่ยวกับผลการรับรองของเซียวจ้าน ในฐานะโฆษกแบรนด์ของซินเสียงอิน ข้อมูลนี้แสดงให้เห็นว่า ดัชนีความร้อนของการรับรองของเซียวจ้าน ในสองวันหลังจากการรับรองของเขา สูงถึง เก้าสิบห้าจุดเก้าเก้า ซึ่งเกินระดับเฉลี่ย เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งหก สำหรับการรับรองที่คล้ายคลึงกันในเดือนสิงหาคม และเกินระดับเฉลี่ย หกสิบสามจุดศูนย์หก สำหรับการรับรองใหม่ในเดือนสิงหาคม และยังแสดงให้เห็นว่า เก้าสิบหกจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความนิยมที่ได้รับหลังจากการประกาศอย่างเป็นทางการของแบรนด์นั้นมาจากเสี่ยวจ้าน ข้อมูลนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการรับรองของเสี่ยวจ้าน ว่าทรงพลังมากจริงๆ แต่นั่นก็เป็นเรื่องปกติ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมธุรกิจมากมายถึงมาหาเสี่ยวจ้าน ด้วยความสามารถในการรับรองของเสี่ยวจ้าน และความแข็งแกร่งของเขาก็ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ เสี่ยวจ้านไม่เพียงแต่หล่อเหลาและมีเสน่ห์เท่านั้น แต่เขายังทรงพลังมากอีกด้วย เขาจึงได้รับความไว้วางใจและชื่นชอบจากทุกคน ผลงานของเสี่ยวจ้านหลายชิ้น ได้รับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม และเขายังได้สร้างตัวละครคลาสสิกขึ้นมาทีละตัว ดังนั้นผลงานของเขาจึงเป็นที่คาดหวังอย่างมากสำหรับทุกคน และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ